โอ้ย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เอาล่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลย ไปเลย คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิญญาณในการรับชม ใครที่โลกสวย ปิดคลิปไปเลยไม่ต้องดู โอ้ นี่มันแมปตำรวจ กูจะเรียกมึงว่าไงเด็ก แมปตำรวจตาโบ ตำรวจตาโบเลย เอ๊ะกูควรเรียกมึงว่าอะไรดีคำว่าฟันมัน <laughs> เหี้ยไป กูเรียกว่าตาโบก็แล้วกัน โอเค แบบตำรวจตาโบ ถือไฟฉายแกว่งไปแกว่งมา อยากรู้จังว่ามันจะเป็นยังไง ไปเลยดีกว่าไอ้เหี้ย มีไซเรนข้างบนด้วย แล้วกูก็มาอยู่ในคุก กูเป็นนักโทษ กูทำความผิดอะไรอะ เฮ้ย ผมทำความผิดอะไรอะ ผมแค่ เหยียบแมงสาบเฉยๆอะ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นไม่ใช่เหรอทำไมต้องขังผมด้วยอะ เอ๊ะว่าแต่แมงสาบ เอ๊ะตัวแบนมากแล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ คือมันมีช่องเหมือนช่องเล็กๆเลย แต่ทำไมกูรู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่มีช่องวะ แล้วมึงเข้าออกไงวะเนี่ยช่างแม่งเถอะไปเถอะ โอ้โหปลากลัวอี นี่กูก็ยังไม่พ้นจากปลากลัวใช่ไหมเนี่ย เออช่างมัน ไปไปไปเราก็ปลากลัวไปซะ อะไรเนี่ย อุ้ยเหี้ย แหม ควันอันตราย ระวัง โอ้น้ำ น้ำน่ากลัวจัด อะไรอะเฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้น่ะ เอามาลองอีกทีดิ เฮ้ยเฮ้ย มึงมาอีกที มึงมา มึงมาดิ มึงกูต่อยมึงให้ดูเลยดิสัส เอ อันนี้นั่งได้ไหม นั่งได้ก็เหี้ย ไปไปเราต้องไปข้างบน ไหน แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย อีตำรวจเวนอีตำรวจที่ อุ้ย เฮ้ย อีตำรวจตาโบ อีเหี้ย อู้หู อีเหี้ย ปีนได้ไหมนั่นอ่ะ อีเหี้ย ปีนได้ด้วย อุ้ย กูลงไป อู้ อุ้ย อย่างเชี่ยเลยเมื่อกี้ มา เรา ก็ ปะ เหี้ย แค่ขั้นแรกกูก็โดดไม่ถึงแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ยึบเฮ้เรียบร้อย เฮียอย่างเฮียเลยเมื่อกี้ อะไรโอ้โหเลื่อนอย่างนี้ด้วยอือหืออือหืออือหือเสียวอือหือกูเสียวเหลือเกิน เฮียยังเสียวเลยเมื่อกี้ ไหนนี้ให้กูเข้าไงเอ๊ะเอ๊ะดันดันเนาะดันดันแป๊บดันไอ้เหี้ย ดันยากอย่างไรสัส ข้างบนมี ฮันแน่ มีสายไฟเอ้ยไม่ใช่มี สายไฟวาดช่างมันไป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 ขึ้นไปขึ้นไป อันนี้อันนี้ เหี้ยปลายตีนกูเอาไหม ดันดัน ดัน ดันเข้าไปสิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยประตูนี่ก็ดันยากจังเลยไอ้นี่ก็ดันยากจัง ไอ้เหี้ย ไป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 ระวังโดนปลายตีน ไปแล้ว ไปแล้ว แล้ว เรามาโผล่ที่ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำแม่งสกปรกที่ อีตำรวจวิ่งที่หลังมึงก็หัดทำความสะอาดห้องน้ำมึงบ้างนะแน่มีให้วิ่งอย่างนี้เฮ้ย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 อีเหี้ยอย่างแหลกเลยอีเหี้ยแม่งแหลกมากอีเหี้ย อีเหี้ยโคตรแหลกอะ ร้องไห้หาพ่อมึงอะ เฮ้ยหายแหลกแล้ว อย่างเหี้ยเลยเมื่อกี้ โอ้วิวแชร์ขึ้นสนิมเหี้ยวิวแชร์ขึ้นสนิม เอ๊ะ ไปละ ลันลา ลันลาเอ๊ะ ตรงนี้อย่าบอกนะว่ามีน่ะใช่ไหม จริงด้วยกูได้ยินเสียงมันแต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ อุ้ยเหี้ยแม่งดักหน้ากู มึงมาไม่ได้หรอก <laughs> มึงมาไม่ได้หรอกแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย <laughs> แล้วกูจะไปยังไงอะ เหี้ยแล้วกูจะไปยังไงอะ เหี้ยกูไปไม่ได้ อ้าว <laughs> วิ่งสวนกูแล้วก็ตายเฉย ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยเลยกูไปไม่ได้ มันไล่กู ไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ วิ่งโคตรไวอะเมื่อกี้กูเห็นไปละ พ่อมึง พ่อมึง ไอ้สัสไอ้เหี้ยเสียววิ่งดักหน้าจังวะเมื่อกี้แม่งก็โดนดักหน้าไปแล้วไอ้สัส นั่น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  อีเหี้ยอีเหี้ยอย่างเหี้ยเลยอู้อู้อีเหี้ยอีเหี้ยกูจุก พ่อมึง ดักหน้ากูอีเวนอ่ะกูรอมึงตรงนี้เลยอะ มึงมาทางไหน มึงอ้อมมาอย่างงี้ใช่ไหม มึงอ้อมมาอย่างงี้กูไปละ กูไม่อยู่แล้ว แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ยอีเหี้ยไปทางนี้เหรอ ไปละไปละกูไปละกูไม่อยู่ละ ไอสัตว์ อ้าว ปีนต่อไม่ได้หรอ ต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องต่อวะ แล้วกูต้อง สูงจังวะโอ้ย อีเหี้ยตกลงไปแม่งโดนปั่นแน่นอน อะไรห้อยตองแตงตองแตงวะ ปีเตอร์ไม่ได้ปีเตอร์ นายนี่นายไปห้อยอะไรตรงนั้นอ่ะนายไม่กลับบ้านสักทีอ่ะรู้ไหมว่าเมียนายตามหานายนะเอ๊ะไปอย่างงี้กูต้องหลบมึงใช่ไหมอีปีเตอร์โอ้โห อ่ะวิวิเกือบล่วง เหี้ยเกือบล่วงเมื่อกี้เหี้ยเฉียด ยังเฉียด ไปละ ไปต่อดีกว่า เหี้ยยังเสียวเลยเมื่อกี้ เกือบล่วงอ่ะแล้วนี้ดันนะ ดันอีกแล้วอีสัส ประตูนี้แม่ง คือ โอ้ ให้กูดันแต่ละทีนี่แม่งดันยากชิบหาย อีกสักหน่อยแม่งมีถุงดำตกลงมา <laughs> ไม่ใช่แล้วไอสัตว์คนละเกม หา pickaxe เหรอ อะไร อ๋อ แล้ว pickaxe อยู่ไหนวะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว pickaxe นี่ เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามัน ทำไมมันรู้สึก ไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นะเวลาขุดอะไรอย่างนี้เนี่ย กูรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ ขุดแต่ละทีนี่มันรู้สึกเสียวๆไงก็ไม่รู้เอ๊ะอันนี้ห้ามขุดใช่ไหมกูว่ามันต้องมี something อะไรแน่นอนถ้ากูขุดไป ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเจอตอนไหนนะทางออกเนี่ย กูขุดให้หมดแม่งเลยไอ้เหี้ยแล้วทางออกแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยกูจะขุดหมดแล้วนะไม่คิดจะมีทางออกให้กูสักหน่อยเหรอ ฮะ ไม่คิดจะมีทางออกให้กูสักหน่อยเหรอไอ้เหี้ยมึงเอาทางออกมาให้กูสักที ไอ้เหี้ยกูขุดจน แม่งจะหมดแล้วเนี่ย เอาแม่งให้ทุกบล็อกนี่แหละ เฮ้ย นี่ไงทางออก แต่อยากรู้ว่าถ้าขุดแล้วมันจะเจออะไรวะ ไม่กล้าขุดใกล้ๆอ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ยเสียงมัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ให้ตรงไปอย่างงี้เรื่อยๆ อย่าบอกนะว่า กูจะเจอมึงใช่ไหม เอามา เอามา อุ้ยเหี้ย เอากูจุก กูจุก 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 กูกับมึงใครวิ่งเร็วกว่ากัน มาวัดกันเลย ใครวิ่งเร็วกว่ากัน มา เอา ดักหน้ากู ดักหน้ากู ดักหน้ากูเหรอ ดักหน้ากู ไอ้เหี้ยมึงก็วิ่งไวเหลือเกินไอ้สัตว์ ไปละ กูจะอยู่ให้มึงแดก ก็เหี้ยละ อู้ ห้องสีขาว นี่ไง ให้หาปุ่มอ่ะ ไปออก ฮันแน่ อย่าบอกนะว่าให้กูวิ่งหนีมึงอีกแล้วอ๋อ เฮ้ ส้นตีนอะไรมึง อะ เฮ้ย กูแค่กดเฉยๆนะ ว่ากูอยู่ข้างบนอย่างนี้ แม่งปลอดภัยกว่า ฮันแน่ อาเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ยังไงเปิดแล้ว ทำไมมันโล่งขนาดนี้นะ มันช่างโล่งโจ้งซะเหลือเกิน ใครว่าตาย ตายรัวๆเลย อื้ออื้ออื้อ เฮ้ย ขี้ กูเจอขี้แล้ว แต่ว่ากูได้ยินเสียงมันอะ อุ้ย เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเข้าได้ด้วย กูว่าแมปนี้มันไม่น่ากลัวแล้ว กูว่ามันน่าหัวร้อนมากกว่านะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วก็แหลกจังเลย โอ้ย เหี้ยแม่งติด วิ่งตรงไปเรื่อยๆ กูสไลด์ไป โอ้โห นี่กูลงมาน้ำเน่าแล้วเนี่ย เหี้ยติด โอ้ เซนเซอร์งั้นเหรอ โอ้โห เซนเซอร์ว่าซั่นเลเซอร์ นี่ โอ้โห ไม่โจ๊กแล้วว่ะ ไอ้ไม่โจ๊กว่าซั่นไม่ง่าย โอ้โห แต่กูผ่านได้อะ ฮันแน่ โอ้ยตีนเลยอุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย อีผีเวน อีเวนมึงต่อยกูไหมไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เสียงดังหนวกหูไอ้เวน โอ้โห สมหน้า ทับตีนมึงตายไปซะไอ้สัตว์ อะไร โอ้โห แล้วกูจะเปิดทำส้นตีนเลยเนี่ยกูตายแม่ง ต้องให้กูตายก่อนใช่ไหมถึงอันนั้นนะ เฮ้ย กูแม่งไม่ได้ด้วยไป กูรู้แล้วว่ามันใช้เพราะอะไร เออสมหน้าไอสัตว์ตายไปซะ เฮ้ยสัตว์ใจไว แม่งไม่มีอีกแล้วเวะ มา ไปแล้วครับผมไม่รอครับ ไปกันเถอะ แล้วทำไมกูยืนอยู่เฉยๆแล้วมันถอยหลังเรื่อยๆอย่างงี้วะเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องจุดมัน แล้วฉันก็ได้ออกมาข้างนอก ว้าว เป็นอะไรที่สวยงามเหลือเกิน ฉันอยากออกที่นี่มานานแล้ว เอ๊ะอะไรอะ ไอ้เหี้ย มันเหวนี่ไอ้เหี้ย โอ้ไม่ อ่ะ นั่น อย่าบอกนะว่านั่นคือเส้นชัยนะ เดี๋ยวรอก่อนนะกูวิ่งไปแป๊บ เฮ้ย ดูเหมือนว่าฉันผ่านแล้วนะ โอ้ โอ้ yeah โอ้ yeah ผ่านแล้ว โอ้บนล็อกอาชีพอะกูเล่นอันนี้แม่งเลย เย้ฉันผ่านแล้ว <laughs> เย้เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยเปลี่ยนแมปดีกว่าไอ้สัส